ตกมัน ตกมันหนักมากๆเลยอู้ต้นไม้ล้มด้วยนะครับ ต้นไม้ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็ ภารกิจด่วนนะครับมาหาคนแจ็คนะครับ
สวัสดีครับผม
ครับครับผม นี่มารับพ่อใหญ่ทองคำนะครับผม
แจ็ค
กับควานวัดนะครับผมมากับควานวัดนะครับผมครับ
มอไซค์แล้วขึ้นได้หมดบ่ครับ
เอามาใส่มันชี้น้ำก็ได้เอาแต่
ผมสวัสดีครับ
เนาะมอแมนเอาเอา
ซาเล้ง
อันนั้นหลายเลย ว่ามอไซค์เอาขี่ตามเลย
หัวใส่ชี้น้ำหมดละ
เอามอซาเล้งขึ้นไปสองกัน
เออแมน
แต่ว่าก่อนจะเอาซาเล้งขึ้นนี่เอาของออกก่อน เอามาเขาต้องจัดระบบดีๆนะ
นี่ครับ ครับเรามารับพ่อใหญ่ทองคำแบบฉุกเฉินเลยนะครับผมแบบด่วนเลยนะครับ
พ่อเราเกี่ยวได้รับ
แบบด่วนๆเลยนะครับเพราะว่า พ่อใหญ่ทองคำตกมันตกมันหนักเลยนะครับ
เอาไปคิด คิดมุมข้างนึงนะ
อัน
เดี๋ยวแล้วผมขึ้นไปจัดดีกว่าครับ
ครับผม
เออคนคนมาดีกว่า
อันนี้ก็ได้พี่อันไหนมาบอกว่าขึ้นทั้งก็ได้พี่
ครับ
อันไหนมาบอกว่าขึ้นทั้งหันเลยไหม
ครับโอเคโอเคครับก่อนตรงเนาะ
ครับ ครับผมโอ้ ครั้งแรกว่าจะไม่มานะครับสงสารคนแจ็คนะครับ <laughs> สงสารคนแจ็คนะครับ
เป็นพ่อคอนโต้งเลยครับ
เป็นพ่อโคหมูผมใช่ไหม
เป็นพ่อคอนโต้งเลยชวนผมกลับบ้านเดี๋ยวนี้
ชวนกลับบ้านแต่ไม่ยอมกลับนะครับไหนช้างอยู่ตรงไหนครับ
นะครับ
เดี๋ยวไปดูพาไปดูช้างครับผม ได้ยินว่า
จัด
ตกมัน
มันยังจัด
ตกมันหนักมากๆเลยอู้ต้นไม้ล้มด้วยนะครับ ต้นไม้ล้มนะครับ พอแจ็คบอกว่า เดินมาถึงกลิ่นตัวเมีย ตรงที่เขาแห่งานนะครับ น้ำมันไหลนะครับ อาบแก้มเลยแล้วก็ ออกลึงด้วยนะครับ โอ้ต้นไม้แทงต้นไม้ล้มเลยนะครับ ภารกิจด่วนเลยครับวันนี้ อันตรายแล้วก็น่ากลัวมากเลยนะครับก็ ต้องระมังระมัดระวังเพราะอย่าต้องคำถึงจะเป็นช้างที่นิสัยดีก็ตามนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ อยู่ห่างๆไว้ก่อนนะครับต้นไม้ไม่ค่อยใหญ่ด้วยนะครับ นะครับ แก้มไหลอาบไหมครับ อ้วนมากเลยพ่อใหญ่ทองคำ เริ่มจะเหม็นน้ำมันแล้วครับเริ่มจะเหม็นน้ำมันแล้วนะครับ นี่ครับ ทางนั้นก็จะขนของขึ้นรถก่อนนะครับ ทางทีมงานพ่อใหญ่ทองคำนะครับ พ่อใหญ่เป็นช้างที่นิสัยดีนะครับ ตกมันแต่ไม่ก็ตกมันได้ก็ไม่ดุนะครับแต่ก็ระมัดระวังนะครับผม แต่ก็ต้องระมัดระวังไม่ไม่ประมาทนะครับ อันตรายนะครับผม น้ำมันออกด้านล่างด้วยนะครับออกขมับด้วยนะครับ เฮ้ยพ่อใหญ่ทองคำเริ่มจะมองหน้าเราแล้ว ดูต้นไม้ครับผม สงสัยคงจะปวดหัวนะครับ คงจะเริ่มปวดหัวแล้วนะครับ เริ่มจะปวดหัวแล้วนะครับผมแทงต้นไม้ล้มเลยนะครับ งานด่วนนะครับงานด่วนภารกิจด่วนเลยวันนี้ ภารกิจอันตรายนะครับ กำลังขนของขึ้นรถนะครับผม อันนี้ก็เป็น ไม้สอยมะม่วงนะครับเยอะเลยนะครับผม
ไปมากต้องข้าวก็ต้องข้าว
เอาไอ้พ่นพันธุ์นี่ เอาอยู่บ่ ฮะ
ขาวอ่ะ
บ่แล้วบ่
ขาวนาโน่นะ
สัม
คือว่าเอาเร็ว เอายังกันน่ะ
สัมภาระก็เยอะนะครับผมเพราะว่า เป็นช้างเดินนะครับเป็นช้างที่ ไม่ได้มีรถนะครับ ออกทัวร์ไปเรื่อยๆนะครับ คนแจ็คมีทีมงานทั้งหมดกี่คนเนี่ย
ห้าคนครับ
ห้าคนมีแต่หนุ่มๆเลย
มีแต่หนุ่ม
โอ้มีแต่ทีมงานชายโสดนะครับ
เสียบไปแล้วไปแล้วข้อเลย
เนี่ยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยชอบตัวเสีย
นี่อยู่เสียบนี่อยู่ เสียบเราสองขา
ผมว่าจะไม่มาผมก็สงสารคนแจ็คนะครับผมทุกท่านนะครับโทร เพิ่งยังไม่ได้ออกจากบ้านเลยก็โทรเร่งเลยนะครับ
เอา ของ ของเอาขึ้นมาอีกนะเอาอันนั้นก็ เอาเอาสลิงขึ้นมาแล้วครับพ่อเดี๋ยวเอาของใส่สลิงไว้น้ำไหนเข้าใจว่า
ครับ
เอาหมดเอาลูกใส่สลิงด้วยเอาของมาใส่นี่มัน
เอาก็ต้องมาไปช่วยของนะครับ
ของ ของมาใส่ก่อนแจ๊ค
โอ้โอโต้มาช่วยเลยโอโต้ สมองนะโอโต้นะ
ประตูไม่ตั้งกล้องเลย
เออตั้งกล้องไว้ก็ได้มันยกช่วย
มือกองมือกอง
มือกล้อง
สวัสดีครับ
ใส่นี่เอาเอาของมาอีกก่อนใส่มันใส่ลิงมันจะไหนเหมือนเหมือนเหมือนย่างของ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ทุกอย่าง เราจะมาใส่ขั้นเดียวเลย มาใส่เกียร์เอากันเกียว
ขึ้นรถมาได้ขึ้นรถเขาถึงจะได้
พอพอพอเกียร์เกียวครับเกียร์ตันหนัก
อ๋อ
นี่
เกียร์เอาเกียร์นี่
เรื่องรถสั้นเรื่องรถเข้าแล้ว
โอ้เจ้าเหยียบตะแกนเนาะ กดดักลงก็ต้องกดดักลง
เอายกหน้าขึ้นรถเออ
เอ อนั่น เอา
พลวัตจับ
โอเค
เสียบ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 เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป้งเราออกจากกินเราทุกอย่าง
อย่าลืมเสียมด้วยเอาเสียมเสียมเอา
นะครับ
กองของกองของ
นะครับหลังจากที่ยกของอุปกรณ์ ขึ้นรถหมดนะครับผมก็ มาดูพ่อใหญ่นะครับผมมาดูพ่อใหญ่นะครับ พ่อใหญ่ก็คงจะปวดหัวมากเลยนะครับ ปีนี้พ่อใหญ่อ้วนมากเลยนะครับ โอ้น้ำมันไหลอาบแก้มเลยนะครับ อ้วนขนาดนี้ผมว่าไม่ต่ำกว่า สามสี่เดือนนะครับผม ปีนี้พ่อใหญ่อ้วนมากๆเลยนะครับได้มาทานข้าวเหนียวนะครับ ได้ออกจากบ้านมาทานข้าวเหนียวนะครับเพราะว่าอุดมสมบูรณ์นะครับแล้วก็ได้เดินออกกำลังกายบ่อยๆด้วยนะครับ ได้เดินกำลังกายบ่อยๆคนแจ็คบอกว่าเดินมาถึง ตรงที่ช้างเมียเขาแห่งานนะครับ
การ์ดนะครับมาอ่านต่อมานะครับมา
ตรงที่เขาแห่งานนะครับแล้วก็มาเจอกินตัวเมีย พ่อใหญ่ก็เลยน้ำมันไหลออกเลยนะครับออกลึงด้วยนะครับ อันตรายแล้วก็ น่ากลัวก็เลยต้องเอากลับบ้านแบบกระทันหันนะครับผม
ว่ายังไงครับออโต้ ว่ายังไงครับ
ไม่รู้บ่นอะไร
สวัสดีครับ ครับหอมแก้มหน่อยครับ หอมแก้มได้ไหมครับ ทำไมครับ สนุกมากเลยใช่ไหม
พ่อใหญ่นี่ถือว่าใจดีนะครับ ขนาดตกมันยังเข้าใกล้ได้นะครับ ผู้หันมาแล้วหันมาแล้ว หันมาแล้วนะครับผมหันมาแล้วนะครับ ถอยก่อนนะครับ ถอยนิดนึงครับผมว่าต้นไม้ ไม่ใหญ่นะครับ ถอยนะครับผมถอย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 ตั้งหลักนะครับ วันนี้ก็มารับพ่อใหญ่ทองคำกลับบ้านนะครับผม อู้อ้วนจริงๆนะครับผมไม่ตกมันก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ น้ำมันแดงเลยครับผมออกอาบแก้มแดงเลยนะครับ โอ้โหพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ระแวงครับผมได้ยินเสียงอะไรก็ระแวงครับผมในช่วงตกมันนี้ก็จะ ระแวงคือจะตึงทุกอย่างครับผม เห็นอะไรก็จะไม่เข้าหูเข้าตาหมดนะครับ คือเริ่มจะเมาน้ำมันนะครับตอนนี้แค่อาการเริ่มต้นนะครับคือยังไม่ ไม่ได้หลายวันก็เลยจะ ยังไม่ดุร้ายเท่าไหร่นะครับ ถ้าปกตินะครับผมปกติแล้ว ถ้าหลายๆวันปวดหัวมากๆก็จะมีอาการหงุดหงิดนะครับ อันนี้เริ่มจะตกมันวันแรกครับก็เลย รีบเลยนะครับผม เดี๋ยวเรารอชมคลิปคลิปต่อไปนะครับตอนที่เราเอาพ่อใหญ่ทองคำขึ้นรถนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ